สวัสดีนะครับกราบสวัสดีนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการแนะนำเหรียญนะครับ พระเครื่องให้สะสมนะครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ ปี15นะครับหลังหลวงปู่เจียมนะครับเจ้าวาดวัดโสธรวรารามนะครับ นี่ครับ ครับมาดูนะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวราราม นี่ครับวรวิหารจังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับปี 2515นะครับ ปีนี้2565เหรียญนี้50ปีแล้วนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ สวยคมสมจริงนะครับ รมดำแห้งนะครับดูนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญกลมเล็กนะครับ เด็กเล็กผู้หญิงครับใช้แฝนดีน่ารักมากมายนะครับนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรปี15นะครับ เหรียญกลมหลวงพ่อโสธรหลังหลวงปู่เจียมปี2515นะครับมาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะบอกว่าพระเทพคุณาทานเจียมกุลวณิชเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับดูความคมนะครับความเป็นธรรมชาติของเหรียญทองแดงรมดำนะครับ นี่ครับหูปิ้นธรรมชาตินะครับ นี่เป็น ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อโสธรด้านหลังเป็นหลวงปู่เจียมนะครับจะปิ้นมาด้านหลังนะครับ มาดู ข้างเหรียญกันบ้างนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ขอบตัดเหรียญด้านข้างนะครับ มาดูนะครับ เนี่ยครับใครที่ชอบนะครับ เหรียญกลมหลวงพ่อโสธรหลังหลวงปู่เจียมนะครับ สวยงามนะครับ สภาพสวยครับ น่ารักมากมายนะครับ แท้รับประกันครับ ผู้ใดสนใจครับตามนัมเบอร์ที่ขึ้นไว้เลยนะครับ เนี่ยครับรับประกันพระแท้นะครับ จากร้านต๋อมบัวใหญ่นะครับ ผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ